ยักหลายมันก็สะแอบนิ้วลง
สวัสดีค่ะ เจอกับปุ้ยน้องมันนี่กินข้าวแรงเนาะมันนี่ทำผมมาแล้วก็เลยดูหน้าแบบแบนๆเนาะ หน้าแบนๆทำผมยืดผมเองแนบไหม
โอ้เพลงเศร้าๆหน่อย
เออ ยืดผมเองค่ะเพราะอยู่ไต้หวันนะคะถ้ายืดผมเขาจะคิดตามความยาวนำเนาะอย่างผมปุ้ยนี่ประมาณ4,000ได้ คิดตามความยาวนะยืดผมอยู่ไต้หวันค่ะเนาะ ทำสีเหมือนกันทำสีเขาก็คิดตามความยาวผมเหมือนกันค่ะเนาะ
ทำไป
ก็ทำดีไหมก็ทำดีค่ะแต่ว่าแพงแพงมากแพงเป็น2 เท่า3 เท่าของไทยแลนด์ของเมืองไทยเนาะ
จนแล้ว
ค่ะวันนี้มีอะไรกินบ้างเนาะสมาชิกครบแก๊งน้องเหนียวกักลูกพี่ เขาก็จะมีเนี่ยค่ะ
อย่าทายหลายหิว ก็จะเห็น
ต้มปลาน้องหนึ่งฝีมือน้องหนึ่งค่ะอันนี้ก็น้องหนึ่งค่ะซุปบักเขือปุ้ยว่าอยากกินซุปบักหมี่แต่กินซุปบักเขือเนาะ แล้วก็ น้องใหม่เมื่อคืนค่ะอันนี้น้องปุ้ยค่ะน้องปุ้ยเฮ็ดตำอย่างก่อนตำบักม่วง
เอาหนังสือ
เห็นไหม ตำบักม่วงอันนี้ซื้อมากค่ะนะ ผั
ซักกระปุกเอง
กปลูกเอง <laughs> ของกินเต็มโต๊ะค่ะนะมาด้วยค่ะแซ่บๆน้ำกันเนาะ กินแล้วหิวมากมื้อนี้ก็กินยำบักม่วงไปแล้วรอบนึงนะแล้วก็จะกินตำบักม่วงอีก
แต่
เราอะไม่เข้าใจก็มีคนมากระแนะกระแหนกระแดะกระแดะใส่เขาในคลิปเขาด้วยแหละทัวตัว ว่าเขาอีกแล้วเขาก็ไม่ได้แคร์มันหรอกแต่ว่าเขาอะหมั่นไส้
ถึงงงว่าอิหยังคือหน้าเลาอยากได้ผัวฝรั่ง
ใช่เขาว่าเราหน้าลาวอยากได้ผัวฝรั่งเขาอยากจับไล่อะไร ทำนองว่าเราอะ
ใช่แล้วคนเก่าปะ
ไม่
คนใหม่
ไม่รู้ใครเราไม่สนใจหรอกอากาศ เป็นพวก
มันเห็นไผแล้วนั่นมันเห็นมิวมันไม่ได้เห็น
สุขภาพจิตเสีย
นึ
พี่ปุ้ย
กบ้านปางนึง เดือนหน้า
เป็นพวก
โอเค
สุขภาพจิตเสีย
ฮะ
เดือนหน้า
เป็นอะไร
ไปเที่ยวบ้านป่ากันด้วยนะวันนี้
มื้ออื่นจะไปบังมนแค้น
ยังหยุดบอก
หยุดปะ
บอ
พาเด็ก
เหนื่อย
ซับศอกเลย
กลับบ้านได้เบิ่งแล้ว
ก็ได้กันแน่ว่าเราอยากได้ผัวอยากจับผู้ชายหวังจะได้ผู้ชายฝรั่งรวยๆนู่นนี่นั่นโอ้ตายแล้วขันบ่อยากได้รวยเขาชีหาบอกค่ะ ศูนย์ได้เนี่ย
ข้อยอยากได้อยู่ข้อยอยากได้ผัวฝรั่งทุกข์ๆจนๆ
อยากนะ
หาผัวฝรั่ง
อยากกูนี่
ไม่อยากไม่อยากอย่างนั้น
<laughs> อยากได้ผัวฝรั่งทุก <laughs> ไม่หาทางใดแล้ว
ผัวเราอันนี้ผัวเราอันนี้
โอเค
จะบอกว่า
ผัวยายกะแนะกะแหนแล้ว
ถ้าเขาอ่ะ
รวยอยู่แล้วมันบ่ก็เลยอยาก
คิดจะหาผัวฝรั่งทั้งทีถ้าไม่ได้ดีเขาจะหาไหมคะ
นี่ นี่ ปุ้ย ลูกพี่มาฝาก
ใคร ออกมาจากไทยอ่ะ
พี่มนต์
ออกมาแล้วสูง
ไม่ขาดมีเปียวมาเบียบนึง
เออมันอร่อยนะพี่มันไม่เค็มมันหวานนะ ว่าไปแล้วอ่ะ มันก็ชีวิตใครชีวิตมันนะคะ ว่า เขาจะไปหาผัวหาร้อยผัวหาพันผัวก็เรื่องของเขาค่ะ
บ่ไร
คุณมีผัวเดียวก็เอาให้รอดนะคะ หรือยังไม่มีก็ไม่รู้ ว่าแล้วไม่อยากด่าใคร อย่ามากัดฉัน
เด้อไอเกมบอกว่า มันเปลี่ยนกันน้ำตูมือใด
30
อ่า ก็อีละมันโอเค ยังอ่ะปุ้ย เออเออเออกูวันจี้ว่ะ ดำอื่นดำมือเนี่ยกลับไป
ถ้าไม่กัดเขาเขาก็ไม่อยากจะพูดถึงหรอกนะ กัดเขาเฉยเลย บ้าบอ
อืมว่าแต่ยังเขาบอก เฮาก็อยู่ของเฮาไป
ไม่ชอบไม่ต้องมาดูนะคะปุ้ยบอกแล้ว
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
มันสิเลื่อนผ่านให้กูได้เลยเด้อกูจังสิมา
โรคจิตเนาะ
เออ
คนบ้า
เออ
คือมันกัดคนอื่นไปทัวร์นั่นนะ
สงสัยชอบกินเผือก
บ่ นางบ่ได้ฉีดยาสงสารนางไปนางขาดความอบอุ่นซุมนี้
โรคจิต
ซุมขาดความอบอุ่น
เฮ็ดให้หมู่เสียสุขภาพจิต
ลำไยอ่ะ ลำไยอ่ะ
อ้ายแล้วลำไยนะ
ฮะ
มานั่งมานั่งมากินมันก็ กินจนสิเบิดห่อแล้ว
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะ แล้วก็สมาชิกที่ดีกับปุยฮักปุยเนาะที่แบบว่าให้กำลังใจปุยมากคือบ่ต้องไปแคร์คำบอก ของผู้ลังคนจังซี่ค่ะปุยก็บ่ได้แคร์ดอกว่าบ่ได้มาหาข้าวสู่ไปกินปุยก็ว่าแล้ว บ่ได้มาหาเงินใส่หนี้ซอยหนูเด้อล่ะ แล้วก็บ่ได้มาเอากับปุยเด้อล่ะมันบอกปุยหาผัวก็บ่แม่นว่าที่ให้ไปเอาแทนปุยเด้อล่ะปุยหาเอง
บ่เอิ้นเขาเว้ย
เขาสิไปมีแห้งเขาไปแสบเขาก็ไปของเขาเองเขาบ่ได้ไปเดือดร้อนคุณเด้อค่ะ
จังซั่นล่ะยามไปแซ่บบ่เอิ้นเขา
เขาบ่ได้ไปเอากับผัวคุณแม่นบ่
บ่ส่วนเขาไปเอานำเขาก็เลยเครียด
โอเคค่ะ
แม่นเอิ้นเขาได้แม่ยามเรามีแฮงก็เออเออมาได้แม่
บอกซื้อมาค่ะเดี๋ยวจะเอิญไปเอานะงั้นมือใดได้ไปแสบเนาะโอเคค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับคนดีๆที่มีจิตใจดีนะคะที่รักปุยเนาะปุยขอบคุณจริงๆค่ะ
เออ
แต่คลิปนี้สำหรับอีกคนคนนั้นนะคะเด้อบ๊ายบายค่ะ